จุดแรกที่ทีมข่าวใต้น้ำของผมได้ดำลงไปสำรวจนะครับคือที่บริเวณอ่าวสุเทพครับซึ่งที่บริเวณนั้นนะครับเป็นจุดที่ทางอุทยานยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถลงไปดำน้ำได้อยู่ จากการลงไปดำสำรวจนะครับพบว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยแนวปะการังเสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งคือได้รับผลกระทบจากสึนามิเมื่อหลายปีก่อนนะครับรวมไปถึงปัญหาปะการังฟอกขาวด้วย อ่าวสุเทพเป็นหนึ่งใน 5 จุดที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ยังคงอนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงไปดำน้ำได้นะครับสภาพโดยรวมส่วนใหญ่เป็นปะการังเขากวางที่ตายแล้วซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาปะการังฟอกขาวส่วนพื้นทะเลก็เต็มไปด้วยเศษปะการังที่แตกหักจากสึนามิแต่ว่าบางจุดก็เริ่มมีปะการังเกิดใหม่เป็นกอเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไปครับทราบว่าสาเหตุที่ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวลงดำน้ำเพราะจุดนี้เป็นจุดที่เสียหายค่อนข้างมากหากปิดจุดนี้ก็จะกระทบการท่องเที่ยวโดยที่ไม่ได้ช่วยให้ปะการังฟื้นตัวอะไรมากนักจึงไปปิดจุดอื่นก็คือปิดเฉพาะจุดดำน้ำที่บริเวณอ่าวจากอ่าวแม่ยายอ่าวเต่าเกาะมังกรและเกาะตอลิล่านะครับซึ่งเป็นจุดที่เสียหายจากปะการังฟอกขาวน้อยกว่าและมีแนวโน้มว่าจะฟื้นตัวได้ในเวลาอันสั้น ดังนั้นจุดที่ 2 ของเราจึงไปดำน้ำกันที่หัวแหลมบริเวณอ่าวแม่ยายครับซึ่งประกาศเป็นเขตฟื้นฟูปะการังแล้วนะครับแม้จะเจอปัญหาปะการังฟอกขาวมากกว่า 80% แต่ว่าแนวปะการังบริเวณนี้ยังคงมีสีสันปรากฏให้เห็นไม่ว่าจะเป็นปะการังเขากวางปะการังดอกกระหล่ำปะการังจานและปะการังโขดขณะเดียวกันก็มีปลาน้ำตื้นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับเช่นปลาผีเสื้อเทวรูปปลาไหลมอเล่ปลานกแก้วและปลาสลิดหินเหลือง สำหรับการปิดจุดดำน้ำ 5 จุดจากทั้งหมด 10 จุดของหมู่เกาะสุรินทร์นั้นเป้าหมายสำคัญก็คือการศึกษาเปรียบเทียบจุดที่ปิดกับจุดที่ยังเปิดอยู่ครับเพื่อดูว่านอกจากอุณหภูมิของน้ำแล้วคุณภาพของน้ำและกิจกรรมดำน้ำของนักท่องเที่ยวมีผลทำให้เกิดปะการังฟอกขาวด้วยหรือไม่ และในวันพรุ่งนี้นะครับทีมข่าวของผมก็จะออกไปตระเวนสำรวจตามจุดที่มีคำสั่งปิดแล้วก็งดกิจกรรมดำน้ำนะครับว่ามีความเข้มงวดมากน้อยเพียงไหนรวมไปถึงเรื่องของพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวและความร่วมมือจากผู้ประกอบธุรกิจดำน้ำด้วยครับและจะรายงานกลับมาให้ทราบกันอีกครั้งครับ